พร้อมฟาดปากเบนาวิเดซ มอร์เรลล์ โดยล่าสุดนั้นเดวิดเบนาวิเดซและเดวิดมอร์เรลจูเนียร์ได้ออกมาเปิดเผย ก่อนที่พวกเขาจะขึ้นชกกันในเช้าวันอาทิตย์นี้ ตามเวลาในประเทศไทยที่ทีโมบายอารีนาในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา ซึ่งการชกจะมีกำหนด 12 ยกในพิกัด 175 ปอนด์ โดยผู้ชนะก็จะมีสิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียว ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับทางผู้ชนะระหว่างอาเธอร์บิทบีเยฟและทางดิมิทรีบิวอลต่อไป ซึ่งทางเดวิดเบนาวิเดซนั้น เขาได้เปิดเผยว่า ผมตื่นเต้นมาก เพราะการทำงานอย่างหนักมากในค่าย ค่ายนี้ผมทำงานหนักกว่าค่ายอื่นๆ ในอาชีพของผมมาก ค่ายนี้ทำให้ผมพร้อมสำหรับศึกในคืนวันเสาร์แล้ว ตอนนี้การพูดคุยกันแทบจะเสร็จสิ้นแล้ว และถึงเวลาแสดงฝีมือบนสังเวียน เดวิดเบนาวิเดซ นักชกในวัย 28 ปีกล่าว ส่วนทางเดวิดมอร์เรลล์เขาได้กล่าวว่า สัปดาห์แห่งการชกมาถึงแล้ว และผมพร้อมที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ผมคือนักมวยในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทที่ดีที่สุดในโลก ผมไม่เคยเตรียมตัวอย่างนี้สำหรับการชกมาก่อนเลย นี่จะเป็นหนึ่งในการชกที่ดีที่สุดแห่งปี ผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้ขึ้นชกในครั้งนี้ เดวิดมอร์เรลล์นักชกในวัย 27 ปีกล่าวสำหรับศึกนี้เป็นมวยในรายการพรีเมียร์บ็อกซิ่งแชมเปี้ยนรับชมผ่านทางพรามวิดีโอในเช้าวันอาทิตย์นี้ตามเวลาในประเทศไทยนั่นเอง